AWC พร้อมประธานสมาคมเชฟไทยและเชฟโลก นำ Phenix เปิดศึกเฟ้นหาสุดยอดเชฟเยาวชนระดับโลก Thailand World Junior Chef Battle สองพันยี่สิบสี่ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา โครงการ Phenix บนพื้นที่ยุทธศาสตร์ย่านประตูน้ำ ภายใต้การบริหารงานของบริษัท แอสเสท เวิรด์ คอร์ป จำกัด มหาชน หรือ AWC ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการเป็นจุดหมายปลายทางด้านอาหารและไลฟ์สไตล์ชั้นนำระดับโลก โดยร่วมกับสมาคมเชฟประเทศไทย สมาคมเชฟโลก บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน และพันธมิตรในโครงการ Phenix เปิดตัวการแข่งขัน Thailand World Junior Chef Battle สองพันยี่สิบสี่ ในคอนเซปต์ United World Cuisine in One Competition ครั้งแรกของโลก และครั้งแรกของโครงการ Phenix เพื่อเฟ้นหาสุดยอดเชฟ และสร้างบุคลากรชั้นนำในวงการอาหาร นำทีมเชฟเยาวชนนานาชาติจาก สิบสอง ประเทศใน สี่ ทวีป และประเทศไทยใน สี่ ภูมิภาค ได้แสดงฝีมือการทำอาหาร เรียนรู้ซึ่งกันและกันผ่านวัฒนธรรมอาหารประจำชาติของทุกชาติที่เข้าร่วม
ค่ะก็ทาง AWC ก็ดีใจมาก ๆ เลยที่ได้ร่วมรวมพลังกับทางสมาคมเชฟแห่งประเทศไทย ทางเชฟสมศักดิ์ และก็ทางประธานของ World Chef ภายใต้ ยู เอ็น ก็ได้มาร่วมงานในวันนี้ได้ร่วมกันเปิดงาน Thailand World Junior Chef Battle สองพันยี่สิบสี่ ในวันนี้ซึ่งจะเป็นการสร้างบุคลากรแล้วก็โปรโมทและก็สร้างโอกาสให้กลุ่มเชฟหรือว่าวงการอาหารแล้วก็ศิลปะของการทำอาหาร และทุกอย่างที่เกี่ยวกับอาหารเนี่ยมารวมกันอยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็มาจากทั้งหมด สี่ ทวีปเลยค่ะ และก็ สิบสอง ประเทศมารวมกับประเทศไทยเราที่มาจาก สี่ ภาค ก็ได้มีโอกาสได้โปรโมทอาหารของประเทศต่างๆ กันในงานนี้ด้วย ก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ได้ร่วมส่งเสริมทั้งการท่องเที่ยว ได้ร่วมสร้างบุคลากรให้กับวงการอาหาร แล้วก็ได้เป็นการรวมพลังจากทั่วโลกในการเรียกว่าส่งเสริมการเติบโตของธุรกิจอาหารไปด้วยกันค่ะเอ่อเรียกว่าได้มีโอกาสได้คุยปรึกษากับทางเชฟสมศักดิ์แล้วก็ได้มีการ endorse โดย World Bank ในการจัดกิจกรรม ก็ทาง AWC ก็โชคดีได้partner กับทาง Koelnmesse และก็ทาง Expo Link Global ที่เราได้เห็นถึงโปรแกรมของการจัดงานจัดงานเรื่องของ World Chef Championship ต่อเนื่องมาในงาน THAIFEX ซึ่งงาน THAIFEX ของประเทศไทยเราก็เรียกว่าเป็นระดับ top ในเอเชียนะคะ ก็ได้สานต่อเรื่องของประสบการณ์อย่างทางคุณภูสิทธิ์ และก็คุณอัศวินก็เรียกว่ามีประสบการณ์ตรงในการจัดกิจกรรมงานระดับ World Chef Championship ร่วมกับทางสมาคมเชฟมาต่อเนื่อง ในครั้งนี้พอ AWC มองถึงว่า Phenix สามารถเปิดโครงการที่เป็นระยะยาวแบบยั่งยืน เราก็เลยเตรียมพื้นที่ที่จะให้พร้อมสำหรับการโปรโมทเรื่องของบุคลากร โปรโมทของการท่องเที่ยวและโปรโมทวงการอาหารไปพร้อมๆกับ partner ของเราค่ะ
ครับอ่าอย่างแรกก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะคุณเอ๋และคุณวรภานะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้โอกาสนะครับจัดโครงการดีๆอย่างนี้ขึ้นมา ซึ่งมีโอกาสน้อยมาก งานอย่างนี้จัดยิ่งใหญ่อย่างนี้จัดในประเทศไทยนะครับ สามารถส่งเสริมให้เยาวชนไทยนะครับ ได้เรียนรู้ทักษะต่างๆนะครับเรียนรู้เรียนรู้ศิลปะการทำอาหาร จากเชฟต่างๆทั่วทั่วโลกนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีได้เรียนรู้จริง ๆ เลยนะครับ เป็นอะไรที่หายากมาก เมื่อกี้ท่านประธานคุณโทมัสกล่าวชมว่าสมศักดิ์ไม่คิดเลยว่าทาง Phenix จะจัดงานได้ยิ่งใหญ่อย่างนี้ ในเอเชียยังไม่มีใครจัดนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมาก
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ดีใจมากๆค่ะ
ครับผม
ถามถึงความพิเศษในการจัดการแข่งขันครั้งนี้อะค่ะ
อ่าเป็นการรวมเชฟจากเรียกว่าทั่วโลกกันเป็นเยาวชนนะครับ เชฟเยาวชนมีโค้ชทีมของเขาคนหนึ่ง แล้วก็มีกรรมการประจำทีมเขาคนหนึ่ง เราจะสู้กันนะครับสี่วัน อาหารเกือบ สองพัน กว่าจาน เขาทำอาหารประจำชาติเขารวมทั้งอาหารสไตล์ chef's table นะครับ เราก็ทำอาหารประจำชาติเราสี่ภาคของเรานะครับ ผมผมขู่ไปแล้ว ถ้าไม่ชนะมีเรื่องนะ เราต้องการป้องกันถ้วยถ้วยนี้มีศักดิ์ศรีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีพร้อมเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทกว่าหนึ่งล้านบาท ไม่มีในไม่มีที่ไหนทำกันได้ขนาด อย่างอย่างที่ที่เรียนได้ทราบ
และยังถ้วยพระราชทาน
ครั้งแรก ถ้วยพระราชทานอีก
โอ้เป็นเกียรติมาก
อันนี้เป็นเกียรติและเป็นศักดิ์ศรี เราต้องการป้องกันแชมป์ต้องการป้องกันถ้วยอันนี้ไว้ในเมืองไทยครับ
ๆนี่
จะทำให้ดีที่สุดครับ
เอ่อเรียกว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะที่เราได้รวมพลังแล้วก็อย่างที่เชฟสมศักดิ์เล่าจากทั่วโลกทีเดียวแล้วมาอยู่ที่ประเทศไทย
ครับ ครับ
ก็เชื่อว่าเราจะได้สานต่อจากครั้งแรกนี้ให้เติมพลังรวมประเทศมากขึ้น เรียกว่ารวมจำนวนเชฟมากขึ้นแล้วก็ได้มีโอกาสได้โปรโมทเรื่องของเอ่อเรียกว่าความพิเศษของอาหารไทยเราด้วย
ครับผม
แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสานต่อต่อเนื่องไปก็คือสายอาชีพให้กับบุคลากรเชฟ
ครับผม ใช่ครับ ครับ
วันนี้พอดี AWC เรา partner กับ chain โรงแรมต่างๆระดับโลก เรียกว่าทั้ง Marriott Intercon Hilton Accor Okura Melia Banyan Tree อย่างนี้นะคะ โนบุด้วยเราก็อยากจะรวมพันธมิตรของกลุ่มเรียกว่าธุรกิจท่องเที่ยวและอาหาร มาช่วยกันร่วมสานต่อวันนี้เราก็มี จี เอ็ม แล้วก็มีเชฟจากโรงแรมต่างๆของกลุ่ม AWC เรียกว่าเริ่มมาคัดระดับ top talent แล้วเพื่อที่จะได้มาร่วมกันสร้างวงการอาหารให้เรา เอ่อเป็น inspiring เป็นศิลปะของการทำอาหาร เป็นความสุข เป็นการสร้างสรรค์ที่พิเศษต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวใส่พี่ตัวเมื่อกี้มีจะเติมเพิ่มเติมพี่ตัวเติม
อ๋อครับผมก็ที่บอกว่าเป็นครั้งแรกที่เราต้อนรับนะครับ แต่ว่าเริ่มมีครั้งแรกเนี่ยจะต้องไปจนถึงครั้งที่เป็น indefinite นะครับ แล้วก็เราจะร่วมกับทางงาน ไทเฟกซ์ นะครับ
ครับ
เอ่อสืบสานและต่อเนื่องจนทำให้การแข่งขันเนี่ยเป็นการแข่งขันที่ดีที่สุดในโลกที่หนึ่งครับ
เอ๊
ขอบคุณครับ
ดีค่ะ
ครับ ยินดีครับ
ทางทางพี่วินตอนนี้มา lead แล้วก็มาดูแลเป็น เอ็ม ดี ของ Phenix โดยตรงแล้วเรามี Facility ต่างๆ แล้วมีโปรแกรมเกี่ยวกับอาหารพี่วินเสริมให้นิดนึง
ก็ Phenix เรานะครับ ตอนนี้เอ่อตอบโจทย์มากๆ ก็คือเรามีเป็น wholesale นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเรามี food ซึ่ง Phenix เราเนี่ยจะจะจะเป็น center ในเรื่องของอาหารทั้งหมด แล้วก็ศูนย์ค้าส่งสำหรับผู้ประกอบการทางด้านอาหารทั้งหมด เรามีวัตถุดิบเรามีเอ่อส่วนองค์ประกอบของในการทำอาหารทั้งหมดที่ดีที่สุดในโลกอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นงานนี้ตอบโจทย์ Phenix มากๆครับผมครับ
ขอบพระคุณค่ะเอ่อพอดีคุณไมเคิลเลยชวนมาด้วยเป็นเอ่อมา lead Chief Commercial Business Unit นะคะก็ Business Officer ก็เลยคุณไมเคิล uh, I think she also like to hear what we have the vision for Phenix and this um, this kind of a chef championship from first time to the future.
Yes. Oh, thank you. I, I think uh, obviously this is a beautiful destination, Phenix, and uh, you know the Phenix identity is all about food experience, and so um, the championship is one great example of what an experience with food can bring together. But not only food, we want to be able to educate people about food. We want them to enjoy experiences, have fun, and try some of the best food in the world. I think the long-term goal is to continue to grow our food experience and become a destination within not only Thailand, but the heart of Bangkok. So there's a lot of exciting projects ahead, predominantly around events and food, and making sure that we can connect uh, the import and export market as well through Phenix Wholesale, uh, which is another element that we continue to grow with the embassies and the governments around the world.
Thank you ค่ะก็เลยอยากจะขอบคุณพันธมิตร และก็สปอนเซอร์ แล้วก็partner เพราะว่าเราได้วัตถุดิบระดับ top จาก partner ทั้งหลายที่เรียกว่าร่วมกันอยู่ในโครงการจะมีbackdrop ที่มีpartner เข้ามาร่วมแล้วก็เชื่อมั่นว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการเรียกว่าโปรโมทคุณภาพของวัตถุดิบอาหาร แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างวงการอาหารให้มารวมอยู่ที่เมืองไทยเป็นประสบการณ์อย่างที่คุณไมเคิลพูดถึงว่าประสบการณ์ของอาหารต่อไปเนี่ยจะรวมจากทั่วโลก แล้วก็ส่งต่อประสบการณ์นั้นให้กับทุกๆคนจากที่ Phenix ค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะ
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ให้ติดตามการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งปีนี้เราจัดเป็นปีแรกแล้วก็ครั้งแรกในโลกด้วยซ้ำที่มีคุณภาพมาตรฐานระดับระดับโลกนะครับ ก็งานเนี่ยจะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนนี้นะครับ ช่องทางก็คือเราจะสตรีมมิ่งไลฟ์สด ทุกวันทั้งวันเราแข่งกันวันละ แปด ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันที่ยาวนานมาก มาราธอนอย่างมาก ก็ติดตามได้เราไลฟ์สดทุกวันนะครับ ทางช่องเอ่อของ Phenix ของเราครับผม